เพียง1 นาทีไล่หนูในบ้านแบบถาวรแมลงไม่เหลือทำสูตรนี้ค่ะรู้ไล่หนูก็ทำกันแบบนี้ ก็คือพริกไทยนะคะมีฤทธิ์ที่แสบร้อนกินฉุนๆของพริกไทยหนูหนีไกลแมลงไม่เหลือค่ะพริกไทยผงพริกไทยเม็ดได้หมดเลยนะคะแม่ก้อยใช้พริกไทยผงนะใส่ลงไปค่ะ1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1 หรือ 2 ลิตรได้เลยนะคะตามด้วยสิ่งนี้ค่ะทุกคนนั่นก็คือน้ำส้มสายชูนะคะใส่ลงไป2 ช้อนจ้ากลิ่นของน้ำส้มสายชูหนูไม่ชอบค่ะคือน้ำส้มสายชูนี้เขากำจัดเชื้อโรคเชื้อราดีมากตามด้วยเกลือค่ะทุกคนเกลือเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ได้หมดนะคะใส่เกลือลงไปค่ะ1 ช้อนโต๊ะน้ำยาล้างจานลงไปเลยจ้า จัดมดหนอนแมลงจัดยุงจิ้งจกตุ๊กแกก็ได้นะคะสูตรนี้แล้วนะคะเราผสม1 แก้วต่อน้ำ1 ลิตรนะคะก็ไปฉีดพ่นได้เลยสูตรไล่หนูแบบถาวรตรงไหนจุดมืดห้องครัวในห้องน้ำท่อระบายน้ำคือดูที่มีรอยอึหนูฉีดพ่นเลยค่ะหนูวิ่งค่ะแม่นำสูตรนี้ไปฉีดพ่นเลยค่ะสูตรไล่หนูที่ง่ายที่สุดเห็น